สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำ ที่ตกปลากระบอกนะครับ ใช้ขวดน้ำครับ อันนี้ก็ใช้น็อตร้อยเลยนะครับ อัดกาวเรียบร้อย ห่วงนี่ก็เอาไว้มัดกับสายเมนได้เลยครับ ผมก็เจาะรูใส่หลอดเข้าไปนะครับ กันมันขาดครับ ไฟลน นี่ก็เป็นด้ามยาง EVA นะครับ ที่ผมใช้ทำคันเบ็ดแล้วมันเหลือครับ ส่วนฝาตรงนี้ เปิดฝาออกครับ ปรับขนาด ความลึกความตื้นของทุ่นได้ครับ พอดีเพื่อนมาชวนครับ บอกจะเอาปลากระบอกไปฝากแม่ให้แม่ทำปลาร้า ก็จัดไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ จะได้มากน้อยแค่ไหน
ลูกเหยื่อทั้งนั้น
นี่ครับ
3 ตัว
ตัวไม่ใหญ่ครับ
ปลาเหยื่อ
แรกๆตัวยังไม่ใหญ่
พาขวดวิ่งเลย
เป็นฝูงนะครับ เราก็เสียเวลาไปวังที่หนึ่งก็ครึ่งวันแล้วนะครับ
อ่ะ ออกหมดตัวเนี้ย
เที่ยงครึ่งเลยครับ ออกจากวังที่หนึ่งมาวังที่สอง ก็รอไปบ่ายโมงกว่าแล้วครับ ขับรถซื้อแป้งอีก ไซส์ลูกเหยื่อนะครับ ผมก็เอาคันมาตกกระพงด้วยครับ เกี่ยวเป็นปลาเหยื่อ นี่ครับ เข้าเต็มเลย แต่ตัวไม่ใหญ่ ไซส์ลูกเหยื่อเยอะเลยครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ สลับกันไป
แบบนี้ดิ ถึงจะคุ้มค่าเหยื่อ
อะไรเนี่ย
เข้ามา
ตัวใหญ่ๆก็เก็บ อันนี้ก็ตกปูนะครับ
อุ้ย คาย
ไม่ตรงงานเลยครับ เอามาตกกระพงครับ กระพงไม่มีตัวครับ เลยมาตกปู ก็พอได้ปูอยู่นะครับ
สลิดหิน
อันนี้ก็สลิดหินครับ
อย่างนะมึงเอาไปให้หมด ไหนๆก็เสียตังค์แล้ว
เป็นฝูงนะครับที่นี่ ฝูงใหญ่มาก แต่ตัวไม่โต
สลิดหินนี่แล้ว
นี่ครับ สลิดหินครับ
โอ้โหสลิดเอ้ยปลานิล คางดำคางดำ
อันนี้ก็คางดำนะครับ
คางดำด้วยก็บอกด้วย
กับกระบอก
ทางดำ
เข้าไปแล้วกลับตัวไม่ได้ครับ
ทั้งกระบอกทั้งสลิดสี อะไรวะเนี่ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สองตัว สองตัวนะครับ
เรามาดูกันครับว่าผลงานวันนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ดูดิเยอะแค่ไหนแล้ว
ยังไม่เต็มลังเลยครับ
นี่ไง กี่โลแล้วไม่รู้เนี่ย
ตกไปเรื่อยๆครับ
โอ้เป็น10 โล
เรามีเวลาตกแค่ 3-4 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ
หนึ่งตัว
แล้วเรามาสรุปผลงานกันดีกว่าครับว่าได้แค่ไหน นี่ครับประมาณ 5 กิโลครับ